แน่นเลยครับ แพ็กเกจมันเฮ็ดมาอย่างดีเลยครับ นี่ฟังเสียงปุ๊บ พุ้นน่ะ โอ้ จนล้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ มื้อนี้ ได้ไอ้ผลไม้ดองนะครับ เป็นผลไม้แบรนด์ของบ้านสวนชูใจนะครับพี่น้อง อู้ หมากกะทันดองไหม ภาษาบ้านเฮาเนาะ เพิ่นเอาในมันออกอย่างดีเลยครับ อันนี้มะเขือเครือ มะเขือเครือ แต่ว่าเพิ่นดองแซ่บๆ ออกสีทองงามเลยครับ อันนี้เป็นคล้ายๆ เหมือนมะเขือเทศนะครับ แต่บ่แม่น น่าจะเป็นเหมือนพริกหยวก ผมก็เพิ่งเคยเห็นเมนูแบบนี้คือกันครับผม ที่เอาแบบเหมือนมะเขือเทศอีหยังพวกนี้มาอัดดอง จักเพิ่นดองแบบใดวิธีของเพิ่น เดี๋ยวบ่าวแดงสิเอารายละเอียดการสั่งซื้อไว้ให้นะ เผื่อใครสนใจอยากกิน แต่จริงๆ มันแซ่บแล้วแหละ แต่บ่าวแดงเอามากินกับพริกป่นนำนะครับ หมากกะทันนี่แหม ออกหวานๆ นะครับ บ่าวแดงเพิ่งเคยกินคือกัน บ่คิดว่าสิแซ่บ โอ้ แซ่บอีหลี ตัวนี้มีความหอม มีความหอมครับ เนี่ยพี่น้องรู้บ่อีหยัง ออกเขียวๆ เลยครับ แต่ฮ้อนๆ มัน <laughs> โอ้ แซ่บคนละอย่างครับ แซ่บคนละอย่างพี่น้อง ผู้ใดอยากกินแบบบ่ต้องใส่พริกเกลือก็ได้นะครับ ก็สิแซ่บคือกัน โอ้ แต่อันนี้หอม น่าจะเป็น จักเขาฮ้องลูกอีหยังครับ บ่าวแดงก็บ่รู้ แต่รู้แต่ว่ามันแซ่บอะครับ เพิ่นบ่ได้เขียนบอก แต่มันแซ่บ แต่อันนี้เบิ่งจากรูปพรรณแล้ว พุทราครับ แต่เพิ่นแกะในมันออกดองเลย โอ้ แต่แซ่บแซ่บ ผู้ใดอยากลองสั่งมากินเบิ่งอะ ติดต่อเพิ่นไปได้เลย เดี๋ยวบ่าวแดงจะเอารายละเอียดให้ครับ นี่นะพี่น้อง ไผเคยเห็น นี่ไหมครับ ตรงกลางที่เป็นจังซี่ แซ่บไหม ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาบ่าวแดงก็เพิ่งเคยกินนี่นะครับ แปลก แถมแซ่บพร้อม เป็นแบรนด์ของสวนผลไม้ชูใจนะครับพี่น้อง เป็นแบบนี้ครับ แซ่บบ่าวแดงบอกเลย จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดดอก สีเขียวๆ นะครับ พริกเกลือนี่ แล้วแต่ความชอบนะครับพี่น้อง บ่าวแดงมัก มันหวาน แล้วเอาพริกเกลือมาตัดมันสิแบบ แซ่บเลยครับ คิดอยากไหมครับมื้อนี้ <laughs> อากาศก็ฮ้อนฮ้อน ขนาดนั่งอยู่ใต้ต้นบักยมนั่นนี่ครับ คือฝนสิตกนี่แหละครับ มาบ่ตก ทรงสีครึมๆ อยู่ก็แต่เช้า ได้มาสามกระปุกครับพี่น้อง แต่ละกระปุกนี่แน่นเลย เต็มเลยครับ ขนาดถาดบ่าวแดงเอามาฮองนี่คือถาดใหญ่นะครับพี่น้อง ยังล้นครับ แต่อันนี้แซ่บ พุทราเนี่ยครับ บ่าวแดงมัก มันหวาน มันมัน มันสิมีความหอมหน่อยหนึ่งครับ แต่ตัวนี้สินิ่ม กรอบ ฟังเสียงครับ คือของเพิ่นสิมีความกรอบเลย จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เอาไปดอง เอาไปแช่จั่งซี้ ยังกรอบอะครับพี่น้อง โอ้ แซ่บครับ พี่น้องสนใจอยากกินก็ลองติดต่อเพิ่นไปได้ครับ สอบถามเพิ่นได้ สีนี่บ่แม่นแสงแดดนะครับพี่น้อง คือมันเป็นสีทองเลยหลีครับ เวลาพี่น้องเบิ่งอาจจะเป็นเหมือนมันสะท้อนแสง แต่จริงๆ มันบ่ได้สะท้อนแสงนะครับ ของจริงก็เป็นแบบนี้เลยครับ เหลื่อมระยิบเลยครับ แซ่บ แต่บ่าวแดงสิมักไอ้หมากกะทันนี่ไหมครับ เพิ่นเอาในมันออกนี่นะครับพี่น้อง เฮากินได้สบายเลย เฮาบ่ต้องมานั่งแบบเอาในเอาหยังมันออกนะครับ คือเพิ่นเอาออกให้เฮาเรียบร้อยเลย กินง่ายๆเลยครับ บักอย่างหลายนะครับ กระปุกหนึ่งแน่นมาก ผมบอกเลย เสียงนกก็แจ้วๆอยู่ครับ บรรยากาศดีครับ เสียแต่ฮ้อน พอเฮานั่งไปสักพักกะเริ่มเย็นแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนที่บ่าวแดงลงมา อู้ แดดฮ้อนแฮง กำลังได้ยินเสียงนกน้อย ตัวอื่นก็แซ่บนะครับ แต่ว่าบ่าวแดงอยากมักไอ้หมากกะทันพุทราครับ มากกว่า อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดอยากลองกินเบิ่งกันนะครับ พี่น้องติดต่อเพิ่นไปได้เลย เดี๋ยวบ่าวแดงสิเอารายละเอียดสินค้าไว้ให้นะครับพี่น้อง เป็นผลไม้อัดดอง คือเพิ่นอัดกระป๋องมาให้อะนะครับ แต่ว่ามันแซ่บ เพราะว่าผมก็บ่เคยกินเมนูแบบนี้พอปานใด แต่พอเอามากินแล้ว เออ มันก็แซ่บ ตัวนี้สิออกหวาน อันนี้หอม อันนี้กรอบครับ แซ่บ เพิ่นอาจจะมีหลายรสอยู่ดอก แต่ว่าบ่าวแดงก็บ่ฮู้ชื่อมัน เพราะว่าบ่าวแดงก็เบิ่งอยู่ตรงที่แบรนด์ของเพิ่น เพิ่นก็สิบ่ได้เขียนตรงรูปผลไม้มา ชื่อผลไม้ของสามชนิดนี้มานะครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังกับพี่น้อง ก็ถ้าผู้ใดสนใจอยากลองชิมเบิ่งคือบ่าวแดง พี่น้องก็สนใจก็ติดต่อเพิ่นไปได้เลย เดี๋ยวบ่าวแดงสิเอารายละเอียดไว้ให้นะครับพี่น้องนะ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับผม ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับ คลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับผม คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนนะครับผม สวัสดีครับ